สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาพูดกันเรื่อง ภาษีเงินได้บุคคลธรรมดานะคะกลางปีหรือเรียกว่าที่แบบที่จะต้องยื่นก็คือภงด94นั่นเอง คนที่จะต้องยื่นภงด94ก็จะมีเงินได้ประเภท 5 6 7 และ 8 อันนี้5แล้ว5หมายถึงอะไร5หมายถึงว่าเป็นรายได้จากการให้เช่านะคะเช่าบ้านเช่าอพาร์ตเมนต์อะไรพวกนี้นะคะแล้วก็6ก็เป็นพวกวิชาชีพอิสระอย่างเช่นบัญชีแพทย์ทนายความวิศวกรอะไรพวกนี้นะคะ ที่เรา รับในนามบุคคลแล้วก็มีภาษีที่เขาหักค่าใช้จ่ายเราไว้ ส่วน7ก็จะเป็นรายได้จากการรับเหมาก่อสร้างนะคะที่ มีสัมภาระด้วยคือรับเหมาทั้งค่าแรงและค่าของ ส่วน8นี่ก็จะเป็นการพาณิชย์ ทุกชนิดนะคะที่เรามีขายของหรือเป็นนักแสดงอะไรก็แล้วแต่นะคะมันก็จะอยู่ในประเภทที่8นะคะ สรรพากรกำหนดไว้ว่าเงินได้ประเภทที่5 6 7 8เนี่ยค่ะจะต้องนำรายได้ตั้งแต่เดือนมกราถึงมิถุนาของทุกปีนะคะ มายื่นแบบแสดงรายการกลางปีก่อนเพราะว่าหากมีภาษีต้องชำระมันก็จะเป็นการแบ่งเบาภาระจ่ายภาษีไปก่อนสักครึ่งปีโดยตามกำหนดเดิมเนี่ยต้องยื่นภายในเดือนกันยาคือจะยื่นตั้งแต่กรกฎาคมสิงหากันยาเนี่ยได้ นะคะแต่ปีนี้ก็ด้วยสถานการณ์โควิด ทางกรมสรรพากรก็ขยายเวลาออกไปให้ยื่นถึงเดือนธันวาเลย ดังนั้นเนี่ย พวกเราที่มีรายได้ประเภทนี้อย่าลืมนะคะถ้ามีเงินที่จะต้องเสียเราก็ควรจะ ยื่นไปก่อนไม่งั้นมันก็จะมีค่าปรับนะคะแต่สำหรับบางคนที่คิดที่มีรายได้เหมือนกันแต่ว่ายังไม่มีภาษีต้องชำระก็ตามก็ต้องยื่นแบบนะคะเพราะว่าการไม่ยื่นแบบเนี่ยก็ จะมีค่าปรับเหมือนกันนะคะพอเรายื่นแบบกลางปีไปแล้วเนี่ยนะคะ ไม่ใช่ว่าเรายื่นแล้วเสียไปเลยอันนี้ก็คือเหมือนเป็นภาษีที่เราจ่ายไว้ล่วงหน้า พอถึงสิ้นปีปุ๊บภายในมกราถึงธันวาเนี่ยเราก็ต้องนำรายได้ทั้งปีนะคะมารวมยื่นอีกครั้งหนึ่งในเดือนตามปกติคือเดือนมีนานะคะของปีถัดไปแต่ว่าปีนี้ก็อาจจะขยายเวลาไปอีกโดยเรานำรายได้ทั้งปีนะคะมาคำนวณว่าเรามีรายได้ทั้งปีเท่าไหร่หักค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ หักลดหย่อนแล้วแล้วเหลือภาษีต้องจ่ายเท่าไหร่เราก็เอาภาษีกลางปีที่เรายื่นในแบบภงด94มาหักออกแล้วก็เอาพวกภาษีหักหน้าที่จ่ายต่างๆที่เราถูกหักเอาไว้นะคะมาหักออก ถ้าเราถูกหักไว้มากกว่าเราก็จะได้ภาษีคืนนะคะแต่เราต้องเก็บหลักฐานเอาไว้ให้ครบถ้วนนะคะแต่ถ้าเรา มีภาษีต้องชำระเราก็ชำระไปโดยถ้าภาษีที่เราต้องชำระเนี่ยมันมากกว่าเราก็สามารถที่จะแบ่งจ่าย3งวดได้นะคะแล้ว ใกล้สิ้นปีแล้วด้วยใครที่จะวางแผนลดหย่อนต่างๆเนี่ยก็รีบซื้อซะภายในเดือนธันวาไม่ว่าจะเป็นกองทุนต่างๆหรือเบี้ยประกันชีวิตนะคะการออมเงินพวกนี้มันก็จะเป็นทรัพย์สินของเราแล้วเราก็เอามาลดหย่อนภาษีได้ด้วยนะคะก็ยังไงก็ เพื่อนๆก็ลองติดตามดูว่าลองวางแผนกันดูว่าเราจะ ซื้ออะไรเพื่อเป็นการลดหย่อนและเก็บเป็นเงินออมของเราได้นะคะแล้วเดี๋ยว ในคลิปถัดไปเนี่ยเดี๋ยวจะมาอธิบาย รายละเอียดอย่างอื่นเพิ่มเติมให้นะคะวันนี้ก็ ขอ แค่นี้ก่อนนะคะใครมีคำถามหรืออยากจะถามอะไรก็ฝากไว้ใน inbox ได้นะคะแล้วจะทยอยตอบเพราะว่า มีหลายๆคนที่ถามมาเนี่ย ก็จะมีประเด็นเรื่องของการขายของออนไลน์ขายของที่แบบ มีรับคนละครึ่งกับทางรัฐบาลเราจะทำยังไงดีจะยื่นภาษีอย่างไรนะอันดับแรกก็คือเราต้องทำบัญชีไว้ก่อนนะคะใครมีประเด็นคำถามพวกนี้ค่ะก็สอบถามกันมาก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวจะรวบรวมประเด็นแล้วเอามา อธิบายพูดกันอีกทีหนึ่งหวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนนะคะขอบคุณมากค่ะ